สวัสดีนะคะ FC นี้พี่พลอยมาที่ พัทยานะคะ พัทยาซอยไหนเนาะนี่นะคะใกล้กับ Walking Street นะคะ อันนี้เบียร์การ์เด้นนะคะ ถ้าเดี๋ยว go here ปี come ก็ come here ดูบรรยากาศพัทยาตอนนี้นะคะรถเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ออกละ มาถ่ายรูปเฉยๆ บรรยากาศสวยงามนะคะ FC ดูสิบรรยากาศสวยงามนะคะใกล้ Walking Street นะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ อากาศร้อน มาถ่ายบรรยากาศให้ดู